ส่วนทีนี้ทางด้านของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าหลังจากนี้นะคะ8พรรคร่วมเนี่ยจะมีการนัดหารือนะคะจะมีการนัดหารือว่าจะดำเนินการยังไงกันต่อไปซึ่งในส่วนของพรรคเพื่อไทยหัวหน้าและก็เลขาธิการพรรคจะเป็นผู้ประสานงานในการพูดคุยค่ะพอถามว่ากังวลไหม ว่าในการเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะโหวตไม่ผ่านอีกคุณสุริยะก็บอกว่าคณะผู้บริหารพรรคเพื่อไทยนั้นต้องไปพูดคุยกับสวเช่นกัน พอซักต่อว่าจะมีการปรับกระบวนทัศน์ในการจัดตั้งรัฐบาลยังไงเนื่องจากว่าสวเนี่ยจะไม่โหวตให้หากมีพรรคก้าวไกลร่วมจัดตั้งรัฐบาลคุณสุริยะก็บอกว่าผู้บริหารพรรคเพื่อไทยต้องกำหนดท่าทีของพรรคค่ะซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีการนัดประชุมกันเมื่อไหร่จากนั้นถึงจะมีการพูดคุยกันกับแกนนำของพรรคร่วมรัฐบาลที่เหลืออีกทีหนึ่ง ทีนี้ในส่วนของคุณอนุทิน ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ก็เปิดเผยหลังจากรัฐสภามีมติไม่ให้เสนอชื่อโหวตคุณพิธาชิงนายกซ้ำ ถึงกรณีนะคะว่าถึงคิวพรรคอันดับ2จัดตั้งรัฐบาลแล้ว อันนี้นะคะคุณอนุทินก็บอกว่าต้องไปถาม8พรรคร่วมก่อนซึ่งเราก็ทำตามมติของพรรคภูมิใจไทย พอถามว่าหากพรรคเพื่อไทยยังรวมกันกับพรรคก้าวไกลจะไม่เอาใช่ไหมคุณอนุทินก็บอกว่าก็เป็นไปตามที่ผมได้แถลงเอาไว้และก็โฆษกพรรคก็ได้แถลงเอาไว้ พอถามย้ำว่าโอกาสเนี่ยจะมาถึงพรรคอันดับ3ไหมและพร้อมหรือเปล่า ปรากฏคุณอนุทินคุณผู้ฟังปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้ พอถามว่าเวลานี้เนี่ยใกล้เข้ามาแล้วพรรคอันดับ3มีแนวโน้มยังไงคุณอนุทินก็บอกว่ายังมีอีกหลายขั้นตอนค่ะเราก็ให้กำลังใจทุกคนกันไป พอซักต่อว่าถ้าพรรคเพื่อไทยมาทาบทามพรรคอันดับ3ร่วมรัฐบาลล่ะจะมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าคุณอนุทินก็ปฏิเสธค่ะบอกว่ายังไม่ได้คุยและไม่ได้คิดอะไรเลยก่อนปฏิเสธว่าวันนี้พอก่อนเจ็บคอนะคะ ส่วนทางด้านของคุณธนกรวังบุญคงชนะค่ะในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็พูดถึงท่าทีของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะหลังจากที่ชื่อของคุณพิธาเนี่ยไม่ผ่านโหวตนายกแล้วนะคะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยยืนยันชัดเจนถ้าพรรคที่เป็นรัฐบาลไม่แก้ไขมาตรา 112 เนี่ยก็ไม่ขัดข้องที่จะพูดคุยเพราะฉะนั้นจึงต้องดูว่ารอบที่3เนี่ยจะเป็นยังไง หากพรรคอันดับ2จะจัดตั้งรัฐบาลเราก็ต้องมาดูว่าพรรคที่ร่วมรัฐบาลเนี่ยจะแก้มาตรา 112 ไหมถ้ามีเราก็ไม่ร่วมรัฐบาลอยู่แล้วนี่เป็นหลักการที่พรรคเนี่ยยืนยันมาโดยตลอด พอถามว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา 112 คุณธนกรก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ขัดข้องแต่ว่าทุกอย่างนั้นต้องคุยกันในพรรคก่อนเพราะถ้ามีพรรคร่วมที่ต้องการแก้มาตรา 112 เนี่ยเราก็คงไม่สามารถที่จะไปร่วมรัฐบาลด้วยได้ค่ะซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะจบในสัปดาห์หน้าซึ่งถือว่าเป็นสัปดาห์ที่3หรือเปล่าถ้าไม่จบก็ต่อสัปดาห์ที่4ก็คิดว่าตอนนี้นะคะก็คงต้องเร่งในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วเพราะประชาชนก็รออยู่เพื่อที่จะเร่งแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนละค่ะ ในขณะที่ท่าทีของสวเองพลเอกมารุตนะคะปัจโชตสิงห์ก็พูดถึงจุดยืนในการโหวตนายกถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยมีการเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินพลเอกมารุตก็บอกว่าก็ต้องไปดูที่หน้างานค่ะพอถามว่าต้องมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมพลเอกมารุตบอกว่าครับพอถามอีกว่าสวเนี่ยจะมีการพูดคุยอีกครั้งหนึ่งถึงแนวทางการโหวตหรือเปล่าพลเอกมารุตบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยการโหวตเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคน พอถามว่าหากเป็นชื่อคุณเศรษฐาแต่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลล่ะจะมีการพิจารณายังไง พลเอกมารุตบอกว่าก็คงจะพิจารณาพอสมควร พอถามย้ำว่ามีแนวโน้มที่จะโหวตหรือว่าไม่โหวตก็ได้ใช่หรือไม่ พลเอกมารุตก็บอกว่าใช่ครับ พอถามอีกว่าติดเงื่อนไขในข้อกังวลเรื่องของการแก้ไข มาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลใช่หรือเปล่า พลเอกมารุตก็บอกว่าใช่สวเราก็เป็นห่วงเรื่องนี้ พอถามว่าถ้าหากว่าไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลเนี่ยจะสบายใจในการโหวตมากขึ้นใช่หรือไม่ พลเอกมารุตก็บอกเลยว่าน่าจะง่ายขึ้นค่ะแต่ว่าก็เป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคนนั่นเอง ในขณะที่เมื่อวานผู้ฟังคะทางด้านตัวของประธานรัฐสภาค่ะคุณวันมูฮัมหมัดนอมทานัดโหวตรอบ 3 กันออกมาแล้วนะคะคุณผู้ฟังคะว่าจะเป็นวันที่ 27 กรกฎาคมค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะทางคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาพูดถึงการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาโหวตนายกในรอบที่ 3 ว่าจะมีขึ้นในวันที่ 27 กรกฎาคมนะคะก็วันพฤหัสบดีหน้าในเวลา 9:30 น.และไม่ได้วางแผนอะไรเอาไว้มากดำเนินการไปตามกฎหมายนะคะเมื่อเข้าสู่ระเบียบวาระก็จะมีการเสนอชื่อบุคคลที่สมควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองและจากนั้นก็จะเปิดอภิปรายแล้วค่ะ จากนั้นจะเปิดอภิปรายถึงเรื่องคุณสมบัติของผู้ถูกเสนอชื่อคือถ้าหากว่าไม่มีปัญหาก็จะเดินหน้าโหวตตามรัฐธรรมนูญในมาตรา 272 ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าจะมีการเสนอรายชื่อกี่คนแต่ว่าก็ต้องยึดตัวเลขคนที่ได้เกิน 374 เสียงก็จะได้เป็นนายกส่วนกรอบเวลานะคะในการอภิปรายยังไม่ได้มีการกำหนดเอาไว้ค่ะอาจจะต้องมีการพูดคุยกันกับวิปทั้ง3ฝ่ายอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจะให้อภิปรายให้เสร็จก่อน 17 นาฬิกาและจากนั้นก็จะเดินหน้าโหวตโดยใช้วิธีเดิมแบบเปิดเผยแล้วก็ขานชื่อ พอถามว่าในวันที่ 27 กรกฎาคมเนี่ยการโหวตนายกจะเสร็จสิ้นเลยหรือเปล่า คุณวันโมฮัมหมัดนอมทาก็บอกไม่ทราบแต่ประชาชนก็อยากให้เสร็จแล้วก็ได้นายกรัฐมนตรีโดยเร็ว พอถามอีกบอกว่าถ้าหากว่ายติเปลี่ยนมีการเสนอชื่อบุคคลอื่นและเสนอชื่อคุณพิธาเนี่ยนะคะด้วยเนี่ย คุณวันมูฮัมหมัดนอมทาบอกเลยว่าตามข้อบังคับที่ 41 ที่มีการลงมติไปแล้วในสมัยประชุมนี้จะเสนอชื่อคุณพิธาไม่ได้อีกแล้วค่ะ พอถามอีกนะคะบอกว่าจะมีการกำชับสสไหมหลังการอภิปรายที่เมื่อวานนี้นะคะมีการอภิปรายกันยืดเยื้อคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาก็บอกว่ามองว่าเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่าทุกคนนั้นให้ความสนใจแต่ว่าวันนี้ก็ต้องชื่นชมสสแล้วก็สวที่อยู่ร่วมประชุมตลอดและก็ครบองค์ประชุมก่อนการประชุมก็ยืนยันว่าวันนี้โดนประท้วงบ่อยแต่ว่าก็ไม่ท้อใจแล้วค่ะในขณะที่ทางด้านตัวของคุณเศรษฐาหลังจากที่มีข่าวแพร่สะพัดกันออกมาเนี่ยนะคะว่า จะเป็นคิวต่อไปที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี ปรากฏมีรายงานออกมาคุณผู้ฟังคะเป็นข่าวแพร่สะพัดเลยว่าคุณเศรษฐานั้นได้เรียกถกคณะทำงานเป็นการด่วนกันเลยทีเดียว ก็ตามรายงานนะคะระบุเอาไว้แล้วค่ะว่าคุณเศรษฐาทวีสินค่ะได้เรียกประชุมคณะทำงานเป็นการด่วนที่ที่ทำการของพรรคเพื่อไทยเพื่อเตรียมแผนการดำเนินการถ้าหากว่ามีการเสนอชื่อเนี่ยนะคะของตัวคุณเศรษฐาเนี่ยชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารก็ยืนยันว่าจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาเนี่ยชิงตำแหน่งนายก ในขณะที่ก็มีความเห็นนะคะของสวบางคนอย่างนายแพทย์เจตศิรัธรานนท์นะคะที่ระบุชัดเจนว่าหากพรรคเพื่อไทยยังคงจับมือกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลเสนอใครเป็นนายกก็คงไม่ผ่านอีกซึ่งเป็นประเด็นที่พรรคเพื่อไทยแล้วก็คุณเศรษฐาเองต้องพิจารณาก่อนที่จะถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนี้นะคะ ในขณะที่เมื่อวานนี้คุณผู้ฟังคะตอนช่วงค่ำๆเนี่ยคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะได้มีการโพสต์ภาพคู่กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ โดยเป็นการโพสต์ให้กำลังใจนั่นเองเนื้อหาเนี่ยนะคะที่ทางคุณธนาธรเนี่ยได้ทวิตภาพคู่กันกับคุณพิธาเนี่ยก็ระบุข้อความเอาไว้ว่าค่ำคืนนี้มาให้กำลังใจคุณ #พิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลหนทางยังอีกไกลขอให้เข้มแข็งนำพี่น้องประชาชนไทยสู่อนาคตอันสดใสต่อไปค่ะ ยังไงก็ตามเนี่ยคุณผู้ฟังคะปรากฏว่าวันนี้ยังมีประเด็นความเคลื่อนไหวหนึ่งค่ะที่เป็นความเห็นออกมาจากทางด้านของอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณอดีตประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นอดีตเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะทางอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยได้โพสต์ Facebook ส่วนตัว ระบุว่าเอาข้อบังคับการประชุมมาทำให้บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นง่อยทั้งที่รัฐธรรมนูญกำหนดการเลือกนายกเอาไว้เป็นการเฉพาะแล้วน่าสงสารประเทศไทยผิดหวังสสคนที่ไปร่วมลงมติห้ามเสนอชื่อซ้ำแม้คุณจะอยู่ฝ่ายค้านคุณก็ควรรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องทิ้งความเป็นฝ่ายค้านทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าการตีความของรัฐสภานั้นไม่เป็นที่สุดคนที่คิดว่าสิทธิ์ของตัวเองถูกกระทบไปยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินได้เลยว่ามติรัฐสภาซึ่งเป็นการกระทำทางนิติบัญญัตินั้นขัดกับรัฐธรรมนูญได้ตามมาตรา 213 ของรัฐธรรมนูญถ้าผู้ตรวจการไม่ส่งศาลผู้นั้นยื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้เลยผมจะรอดูคำร้องว่าการกระทำของรัฐสภานั้นขัดรัฐธรรมนูญและจะดูว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นว่ายังไงสอนรัฐธรรมนูญมา 30 กว่าปีต้องทบทวนแล้วว่าจะสอนต่อไปไหมนี่ทางคุณบวรศักดิ์เองก็ออกมายุแล้วค่ะว่าให้ส่งเรื่องตีความนะคะไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินก่อนนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นนะคะไม่มีการดำเนินการใดๆเนี่ยก็ให้ยื่นต่อตรงเลยที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะนั่นหมายความว่านะคะประเด็นเมื่อวานนี้อาจจะมีปัญหาในแง่ของข้อกฎหมายและ นั่นย่อมส่งผลกระทบนะคะไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากนี้ไปด้วยแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะถ้าหากว่าเรื่องเนี่ยเข้าสู่การตีความของศาลรัฐธรรมนูญแล้วค่ะชักจะเป็นเกมยากแล้วก็ค่อนข้างจะสับสนเลยทีเดียวนะคะกับในแง่ของประเด็นข้อกฎหมายโดยเฉพาะกับตำแหน่งและเก้าอี้นายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ฟังคะวันนี้อย่างในหน้าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเนี่ยนะคะเขาจะลงภาพเอาไว้เลยว่าปิดฉากพิธานับหนึ่งเพื่อไทยค่ะโดยเนี่ยนะคะปัจจุบันเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจับขั้วเดิมกันอยู่ถ้าหากว่าจับขั้วเดิมกันอยู่เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมดเนี่ย312 เสียงตอนนี้มี311ละตัดคุณพิธาออกไป และนะคะจากนั้นเนี่ยถ้าจะมีการเสนอชื่อนะคะคุณเศรษฐาหรือว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยใน3แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาพรรคเพื่อไทยก็จะต้องมีการแก้ไข MOU ใหม่แล้วก็เพิ่มเติมนโยบายของพรรคเพื่อไทยเข้าไปแล้วก็เปิดเจรจานะคะดึงเสียงสวพร้อมกับนัดโหวตเลือกนายกอันนี้จะเป็น แนวทางหนึ่งนะคะที่อยู่ในความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยกับการจับขั้วเดิมค่ะ ที่จะต้องหาเสียงสวให้ได้แล้วก็เสียงสสให้ได้52เสียงเพื่อสนับสนุนนะคะให้ชื่อแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยได้เป็นนายกในขณะที่ถ้าหากว่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งก็คือการจับขั้วใหม่ของพรรคเพื่อไทย คือ141เสียงของเพื่อไทยเนี่ยบวกกับขั้ว188เสียงคือขั้วของรัฐบาลเดิมแล้วก็บวกกับเสียงของสว ซึ่งนะคะอันนี้ก็ต้องมีการนัดขั้วใหม่นะหารือแล้วก็จับตาว่าจะมี MOU ไหมและก็ต้องรอดูเรื่องของการนัดโหวตเลือกนายกละค่ะคืองานนี้นะคะไม่ขั้วเดิมก็พลิกขั้วละนะคะผู้ฟังคะก็กำลังเป็นอะไรที่ต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยนับจากนี้เป็นต้นไป